ในปี 1962 ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดี ได้ประกาศเป้าหมายในการลงจอดบนดวงจันทร์ภายในสิ้นทศวรรษ 1960 โครงการอพอลโลเริ่มต้นขึ้น ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น การนำลิงชิมแปนซีและนักบินอวกาศจอห์น เกล็นขึ้นสู่วงโคจรของโลก การลงจอดบนดวงจันทร์ให้สำเร็จ เป็นความพยายามที่ซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูง โดยต้องใช้เวลาทำงานอย่างหนักเป็นเวลาถึง 7 ปี และการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดด แต่หลังจากปฏิบัติภารกิจเพียงไม่กี่ครั้ง โครงการอพอลโลก็ยุติลงพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆที่ได้พัฒนาขึ้นในตอนนั้น ในศตวรรษที่ 21 นี้ เราพร้อมที่จะกลับสู่ดวงจันทร์อีกครั้งด้วยโครงการ Artemis โครงการ Artemis 2 ได้รับการวางแผนที่จะเป็นภารกิจในวงโคจรของดวงจันทร์ ตามรอยอพอลโล 8 ลูกเรือจะรวมถึงคริสติน่า แฮมม็อกคุก ผู้หญิงคนแรกที่เดินทางไปเยือนดวงจันทร์ วิกเตอร์ โกลเวอร์ ชายผิวสีคนแรกในภารกิจดวงจันทร์ และเจเรมี แฮนส์ ชาวแคนาดาคนแรกที่ออกนอกวงโคจรระดับต่ำของโลก ภารกิจจะนำโดยผู้บัญชาการ รีด ไวส์แมน โครงการ Artemis 2 จะใช้จรวด Space Launch System หรือ SLS ซึ่งสร้างแรงขับดัน 8.8 ล้านปอนด์ในขณะปล่อยยานขึ้นสู่วงโคจร มีประสิทธิภาพมากกว่าจรวด Saturn V ที่ใช้ในโครงการอพอลโล จรวด SLS จะบรรทุกยานอวกาศโอไรออนขนาด 22 ตัน และลูกเรือจะได้สัมผัสกับความเร่งที่มหาศาลระหว่างการทะยานขึ้นของจรวดสู่วงโคจร หลังจากบูสเตอร์แยกออกจากกัน ลูกเรือจะเข้าสู่วงโคจรระดับสูง และตรวจสอบเพื่อเตรียมความพร้อมของระบบต่างๆ เมื่อได้รับการยืนยันแล้ว ลูกเรือจะทำการจุดระเบิดเครื่องยนต์จรวดขับดัน The Translunar Injection Burn เพื่อขับดันยานอวกาศให้หลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลก การออกเดินทาง 4 วันสู่ดวงจันทร์ พวกเขาจะเข้าสู่วงโคจรของดวงจันทร์ บินรอบดวงจันทร์ และใช้แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ หรือเรียกว่าวิธี Slingshot Trajectory เพื่อช่วยเสริมแรงเหวี่ยงให้ยานอวกาศในการเดินทางกลับมายังโลก การเดินทางสูงสุดจะพาพวกเขาเดินทางด้วยระยะทางถึง 6,500 ไมล์เหนือผิวดวงจันทร์ ไปสู่ห้วงลึกของอวกาศ ภายในยานอวกาศโอไลออน ลูกเรือจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย และสภาพแวดล้อมที่กว้างขวางเมื่อเทียบกับภารกิจของอพอลโล ระยะเวลาของภารกิจยังไม่แน่นอน โดยมีตัวเลือก 10 วันหรือ 3 สัปดาห์ ข้อมูลที่รวบรวมจาก Artemis 2 จะส่งผลต่อภารกิจในอนาคต รวมถึง Artemis 3 ซึ่งจะเป็นภารกิจการลงจอดยานบนพื้นผิวดวงจันทร์ ในระหว่างการเดินทางกลับ ยานโอไรออนจะทำการจุดระเบิดเครื่องยนต์ขับดันจรวด The Trans-Earth Injection Maneuver เพื่อเดินทางกลับมายังโลก เมื่อเดินทางกลับมาถึงชั้นบรรยากาศของโลก แคปซูลยานอวกาศจะสัมผัสกับความร้อนสูง ระหว่างการเดินทางกลับสู่ผิวโลก แต่ก็ยังรักษาสภาพอากาศที่อุณหภูมิปกติอยู่ภายในตัวยาน หลังจากความร้อนกระจายออกไป แคปซูลยานอวกาศจะร่อนลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกด้วยร่มชูชีพ ภารกิจ Artemis 2 ที่กำลังจะมาถึงนั้นมีความสำคัญมาก นับเป็นการกลับสู่ดวงจันทร์หลังจากผ่านมากว่า 50 ปี มันมาถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในประวัติศาสตร์ ความมหัศจรรย์ของการบินในอวกาศของมนุษยชาติ และการร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว